Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02 945 5500
สวัสดีเจ้า ชื่อวันเพ็ญอินตาเจ้า อยู่ กับอาจารย์กิรตินะคะ บริษัท สถาบัน Supermodel Network ของสาขาจังหวัดเชียงใหม่ ตัวเองทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ แล้วก็ได้ใช้เวลาว่างไปทำงานการกุศล เป็น อยู่สโมสรไลออนเชียงใหม่ราชพฤกษ์ค่ะ แล้วก็เป็นองค์กรการกุศล ที่ช่วยเหลือคนผู้ด้อยโอกาส ที่ใหญ่ที่สุดของโลกค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้มา ร่วมงานที่บริษัท Supermodel Network ซึ่งอาจารย์กิรติ ได้สอนอยู่ และได้ทำงานโฆษณาไป หนึ่งชิ้นค่ะ งานเกี่ยวกับ ชาเพื่อสุขภาพ ชาขาวเพื่อสุขภาพ ถ้าใครสนใจติดต่อ วันเพ็ญได้ 0879105610 สถาบัน Supermodel Network สาขาจังหวัดเชียงใหม่ขอบคุณเจ้า
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02 945 5500